สวัสดีครับ กับผมโกสัมพีนะครับ วันนี้มาแจกสูตรนะครับ มาไลฟ์สดแจกสูตรกันสดๆเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เลข สูตรเลขติด110หน่วยบนนะครับ อันนี้ใช้หลักแสนรางวัลที่1เทียบนะครับ ใช้หลักแสนรางวัลที่1เทียบนะครับ ก็ แบบนี้นะครับ อันนี้คือหลักแสนนะครับ ใช้หลักแสนรางวัลที่1นะครับมาเทียบนะครับ สูตรหวยสดนะครับ แสดงกันสดๆเลยนะครับ อันนี้แค่หลักแสนนะครับถ้าเป็นนะครับถ้าเป็นศูนย์ก็เด่นนะครับ ถ้าเป็นศูนย์นะครับ เด่นนะครับ4 1 0 2นะครับถ้าเป็น1ก็จะเด่น5 2 1 3อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกับผมด้วยนะครับ ถ้าเป็น2นะครับก็จะได้เลขเด่น6 3 2 4นะครับ6 3 2 4ถ้าเป็น3ก็จะได้7นะครับ นี่ก็เป็น4นะครับ2ก็จะเป็น3นะครับ4ก็จะเป็น5นะครับ ถ้าได้เลขถ้าหลักแสนเป็น4ก็จะได้8นะครับ แล้วก็5แล้วก็4 6นะครับ ถ้าหลักแสนเป็น5นะครับจะได้9 6 5 7นะครับ ถ้าหลักแสนเป็น6ก็จะได้0 7 6 8นะครับ ถ้าหลักแสนเป็น7นะครับก็จะได้1แล้วก็8 7 9นะครับ ถ้าเลขแสนเป็น8นะครับ ก็จะได้2 9 8 0นะครับ ถ้าหลักแสนเป็น9นะครับก็จะได้3นะครับ ได้0นี่ก็ได้9แล้วก็ได้1นะครับนี่นะครับ คือสูตรนะครับ อย่าลืมนะครับนี่คือสูตร ครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่หลักแสนเทียบนะครับ ติดตามผมเรื่อยๆนะครับผมจะแจกสูตรในลักษณะนี้ตลอดนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ